สวัสดีครับ ผมท็อปซาโกครับ ได้กันมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมกับหูฟัง True Wireless รุ่นใหม่ล่าสุด Bose QuietComfort Earbuds นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมีความพิเศษอยู่ตรงที่มาพร้อมฟีเจอร์ตัดเสียงรบกวนภายนอก หรือ Noise Cancelling อีกด้วย ซึ่งจะแตกต่างกับรุ่นก่อนหน้าที่ผมได้รีวิวไปนะครับ กับ Bose Sport Earbud นะครับ ซึ่งรุ่นนั้นเนี่ยจะไม่มีฟีเจอร์นี้มาให้ และรุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมมาตรฐานการกันน้ำที่ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ใช้งานคำสั่งเสียงในตัวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และคุณภาพเสียงเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูรีวิวกันเลย อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับก็จะประกอบไปด้วย ตัวหูฟัง เคสชาร์จ สายชาร์จ ยู เอส บี Type C และจุกหูฟังให้เราสามารถเลือกเปลี่ยนได้อีก สอง ขนาดครับ มาดูที่ดีไซน์กันนะครับ รุ่นที่ผมได้มานะครับจะมาในโทนสีดำด้านนะครับ บริเวณด้านบนของเคสเนี่ยก็จะมีโลโก้ Bose สกรีนไว้แบบนี้ครับ ที่ด้านหลังนะครับก็จะมีช่องชาร์จแบตเป็น ยู เอส บี Type C ในบริเวณด้านหน้านะครับก็จะมีปุ่มสำหรับเปิดฝาเคสครับ ซึ่งเมื่อเราเปิดออกมานี่ก็จะพบกับตัวหูฟังนะฮะ แล้วก็บริเวณตรงกลางเนี่ยก็จะมีปุ่มไว้สำหรับกดเพื่อเชื่อมต่อบลูทูธครับ ที่ด้านหน้านะครับจะมีไฟ แอล อี ดี จำนวน ห้า ดวงนะครับที่ไว้แสดงสถานะแบตเตอรี่คงเหลือของเคสครับ ซึ่งไฟจะแสดงผลขึ้นมาเมื่อเราเปิดปิดฝาเคสนั่นเอง และที่สำคัญนะครับตัวเคสยังรองรับการชาร์จไร้สายมาตรฐาน คิว ไอ แบบเดียวกับ Smart Phone ทั่วไปอีกด้วยครับ ส่วนตัวหูฟังนะครับจะมาในขนาดเล็กกระทัดรัด มาพร้อมจุกหูฟังแบบซิลิโคนนะครับดีไซน์รูปแบบปีกนกที่เวลาเราสวมใส่เข้าไปเนี่ยก็จะล็อกเกี่ยวกับใบหูของเราให้แน่นกระชับนะครับแต่ก็ยังคงให้ความนุ่มนวลเบาสบายนะครับใส่นานๆได้เนี่ยไม่เกิดอาการล้าหูแต่อย่างใด ด้านนอกของตัวหูฟังนะครับก็จะมีโลโก้ Bose สกรีนไว้ตรงนี้เช่นเดียวกันครับพร้อมไฟสถานะ แอล อี ดี ที่จะแสดงเป็นไฟสีขาวต่อเมื่อแบตเตอรี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีแดงต่อเมื่อแบตอ่อนหรือแบตหมด และไฟจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินต่อเมื่อเชื่อมต่อกับมือถืออยู่นั่นเองครับ และที่ด้านล่างของหูฟังทั้งสองข้างนี้นะครับจะมีไมโครโฟนไว้สำหรับใช้งานคุยโทรศัพท์ และใช้งานร่วมกับระบบ Noise Cancelling อีกด้วยครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับหูฟังเนี่ยสามารถใช้งานได้นานสูงสุด หก ชั่วโมง เคสชาร์จนะครับสามารถชาร์จไฟให้กับตัวหูฟังเนี่ยได้อีก สอง รอบเต็มๆนะครับ ซึ่งเมื่อใช้งานร่วมกันเนี่ยจะทำให้สามารถใช้งานได้นานสูงสุดถึง สิบแปด ชั่วโมงเลย และเจ้าตัวเคสชาร์จนี้นะครับยังมีฟีเจอร์ Fast Charge ที่สามารถชาร์จไฟให้กับตัวหูฟังที่แบตหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับด้วยเวลาเพียง สิบห้า นาทีเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถใช้งานหูฟังได้นานถึง สอง ชั่วโมงแล้วครับและนอกจากนี้นะครับตัวหูฟังเนี่ยยังมีให้เลือกทั้งหมด สอง สีได้แก่สีดำ Triple Black และสีขาว Soapstone นะครับสำหรับสเปคของเจ้า Bose QuietComfort Earbud ตัวนี้นะครับผมมาพร้อม Noise Cancelling ที่สามารถปรับได้ทั้งหมด สิบ ระดับ ตัวหูฟังนะครับใช้เป็น Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยครับ ที่ตามสเปคเนี่ยเขาระบุไว้ว่าสามารถใช้งานได้ไกลสูงสุดถึง เก้า เมตร รองรับการถอดรหัสเสียงได้ทั้งหมด สอง รูปแบบด้วยกันนะครับ ได้แก่ เอส บี ซี และ เอ เอ ซี สามารถใช้งานคำสั่งเสียงร่วมกับผู้ช่วยอย่าง Siri Google Assistant และ Alexa รวมถึงนะครับตัวหูฟังยังรองรับมาตรฐานการกันน้ำที่ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ อีกด้วยครับ วิธีการใช้งานนะครับ เมื่อเราใส่หูฟังเข้าที่หูของเราทั้งสองข้างเนี่ย ตัวหูฟังก็จะเปิดระบบ Noise Cancelling ขึ้นมาให้แบบอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่หูฟังเพียงข้างเดียวเนี่ย ตัวหูฟังก็จะไม่ได้เปิดระบบ Noise Cancelling ให้ครับ ซึ่งหูฟังทั้งสองข้างนี้นะครับจะมีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับด้วยว่าเรากำลังใส่หูฟังอยู่หรือไม่ รวมถึงมีปุ่มกดแบบสัมผัสนะครับที่ใช้งานง่ายกว่าหูฟังแบบปุ่มกดทั่วไป แถมยังทำให้เราไม่เจ็บหูขณะการใช้งานอีกด้วยครับคำสั่งการใช้งานนะครับในการควบคุมหูฟังทั้งสองข้างเนี่ยจะมีคำสั่งที่แตกต่างกันเล็กน้อยครับมาเริ่มที่หูฟังด้านขวานะครับจะเป็นแตะสองครั้งเพื่อเล่นเพลงหยุดเพลง แตะค้างไว้เพื่อเรียกใช้งานคำสั่งเสียง และถ้าเกิดมีโทรศัพท์เข้ามานะครับจะเปลี่ยนเป็นแตะสองครั้งเพื่อรับสายวางสาย และแตะค้างเพื่อปฏิเสธสายดังกล่าวครับส่วนหูฟังทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นการใช้งานแตะสองครั้งเพื่อปรับระดับ noise cancelling ทั้งหมด สาม ค่านะครับโดยเราสามารถใช้แอป Bose Music นะครับในการเข้าไปตั้งค่า Favorite ระดับ noise cancelling ตามที่เราต้องการ โดยในค่าเริ่มต้นเนี่ยเขาจะปรับให้มาเป็นค่าที่ หนึ่ง จะเป็นระดับ สิบ ค่าที่ สอง จะเป็นระดับ ห้า และค่าที่ สาม จะเป็นระดับ ศูนย์ หรือปิด noise cancelling นั่นเองครับ รวมถึงนะฮะสามารถปรับระดับ noise cancelling แบบ manual ได้ทั้งหมด สิบ ระดับที่แอปนี้ครับ ซึ่งถ้าเลขยิ่งมากเนี่ยก็จะแปลว่ายิ่งเงียบสงัดมากขึ้นนั่นเอง และเรายังสามารถตั้งค่าให้สามารถควบคุมหูฟังด้านซ้ายนะครับเพิ่มเติมได้ โดยเลือกได้ระหว่างว่าจะเป็นให้แตะค้างเพื่อเล่นเพลงถัดไป หรือแตะค้างเพื่อบอกปริมาณแบตเตอรี่ครับ รวมถึงเนี่ยเรายังสามารถตั้งค่าอื่นๆของหูฟังได้ และเป็นการเช็คแบตเตอรี่แบบละเอียดได้ที่แอปนี้เช่นเดียวกันครับเรื่องเสียงของเจ้า Bose QuietComfort Earbud ตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่ามาในแบบฉบับของ Bose เขาจริงๆครับ ให้เสียงแหลมที่มีความนุ่มนวลฟังสบาย เสียงกลางหรือเสียงร้องเนี่ยมีความชัดเจนไม่บาดหู เสียงเบสเนี่ยมีความกระชับลงลึกได้ดีเลยทีเดียว สามารถนำไปฟังเพลงได้ทุกแนวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงเน้นเสียงร้อง รวมถึงเพลงป๊อปนะครับก็ให้รายละเอียดของเสียงที่ดี หรือเพลงที่มีจังหวะรุกเร้าหน่อยเนี่ยอย่างเพลงแดนซ์หรือเพลงฮิปฮอปก็ให้เสียงที่ฟังสนุกในระดับหนึ่งนะฮะเรียกว่าสามารถตอบโจทย์ได้ดีไม่แพ้กันเลยครับนอกจากนั้นนะครับผมยังได้ลองนำหูฟังเนี่ยไปทดสอบกับการรับชมหนังผ่านแอป Netflix บนมือถือนะครับคุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลย ให้เสียงพูดที่ชัดเจนนะครับเสียงเอฟเฟกต์หรือเสียงเล็กๆต่างๆ รวมถึงเสียงเบสเนี่ยก็ถือว่าทำได้ตูมตามเลยทีเดียวครับทำให้เราดูหนังสนุกได้ไปอีกระดับหนึ่งเลยฮะและที่สำคัญเนี่ยภาพกับเสียงยังมาพร้อมกันทำให้เราดูหนังได้อย่างราบรื่น ไม่มีอาการ delay มารบกวนแต่อย่างใดครับในส่วนของ noise cancelling นะครับ จากที่ผมได้ไปทดสอบมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าทำให้เราสามารถได้ยินรายละเอียดเสียงเล็กๆเนี่ยได้ดีมากขึ้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงลมหายใจของนักร้องนะครับ รวมถึงเสียงดีดนิ้วเบาๆ และเรายังได้ยินเสียงเบสที่ลงลึกมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยครับ เนื่องจากบรรยากาศเสียงรอบข้างเนี่ยไม่มารบกวนการฟังเพลงของเรานั่นเอง และนอกจากนี้นะครับผมยังได้นำไปทดสอบการใช้งานจริงนอกบ้านนะครับ เช่นในสถานที่ที่มีเสียงเยอะๆ อย่างเช่นการเดินริมถนนนะครับ รวมถึงการเดินทางด้วยรถสาธารณะเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า noise cancelling ของเจ้า Bose QuietComfort Earbud ตัวนี้เนี่ยถือว่าเอาอยู่เลยครับ จากการใช้งานของผมนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่มีเสียงดังรบกวนมากเกินไปเนี่ย ผมรู้สึกว่าการเปิด noise cancelling ที่อยู่ในระดับ สิบ หรือระดับสูงสุดเนี่ยอาจทำให้เราเกิดอาการหูอื้อได้นั่นเองครับ ผมจึงขอแนะนำว่าให้เราลดระดับ noise cancelling ลงมานะครับ เหลือสักประมาณ ห้า เนี่ย ก็ถือว่าเพียงพอต่อการฟังเพลงในสถานการณ์ทั่วไปแล้วครับสำหรับใครที่สนใจเจ้า Bose QuietComfort Earbud ตัวนี้นะครับ มีราคาเปิดตัวอยู่ที่ หมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบ บาท สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe Channel YouTube LCDTVTHAILAND กันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
We got the.